สวัสดีครับวันนี้พบกับผมเสิร์ฟบุญกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้จะอยู่ในช่วงแวะเที่ยวนะครับผมวันนี้ผมจะพาทุกคนมาเที่ยวกันที่สามชุกตลาดร้อยปีนะครับทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปชมภายในกันเลยครับว่าเป็นยังไงนะครับทุกคนไปกันเลยครับ เมื่อเดินเข้ามานะครับเราก็จะพบกับของกินของใช้มากมายเลยนะครับผม เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับเราก็จะมาไหว้ศาลเจ้าของตลาดสามชุกกันก่อนนะครับ ตลาดสามชุกร้อยปีนี้นะครับมีของให้เลือกซื้อมากมายเลยนะครับผม แล้วก็ยังมีจุดสวยๆเอาไว้สำหรับให้เราถ่ายรูปกันด้วยนะครับ และแล้วผมก็เดินมาเจอเสื้อสวยๆนะครับอ่ามีคำว่าสามชุกสุพรรณบุรีอยู่นะครับมีหลายแบบหลายไซส์ให้เลือกซื้อกันนะครับผมใครที่สนใจนะครับก็สามารถมาแวะซื้อเพื่อเป็นของที่ระลึกหรือของฝากกันได้นะครับ สำหรับตรงนี้นะครับจะเรียกกันว่าลานโพตลาดสามชุกนะครับ เราก็จะเดินชมกันไปต่อเรื่อยๆนะครับ นี่ก็จะเป็นไฮไลท์ของตลาดสามชุกอีกอย่างหนึ่งนะครับนั่นก็คือร้านบ้านโคกนะครับ แล้วเราก็มาเจอกับพ่อหนุ่มคนนี้นะครับโกแก่นั่นเองนะครับผมอ่าซึ่งเป็นหุ่นโกแก่ขนาดใหญ่นะครับผมที่อยู่ติดกับร้านบ้านโคกนะครับใครเจอก็สามารถแวะถ่ายรูปกับพ่อหนุ่มโกแก่กันได้นะครับ ตลาดสามชุกร้อยปีแห่งนี้นะครับก็จะมีหลายซอยมากๆเลยนะครับพื้นที่ตลาดก็มีความกว้างขวางขนาดใหญ่มากๆเลยนะครับเป็นตลาดเก่าแก่อายุกว่าร้อยปีเลยนะครับ สำหรับของกินนะครับก็มีให้เลือกซื้อมากมายเลยนะครับสำหรับใครที่เป็นสายกินนะครับไม่ควรพลาดเลยครับ แล้วเราก็มาพบอีกไฮไลท์หนึ่งของตลาดสามชุกร้อยปีแห่งนี้นะครับนั่นก็คือลูกชิ้นยักษ์นั่นเองนะครับอ่า เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของตลาดสามชุกเลยนะครับ แม่ค้านะครับก็ใจดีมากๆเลยครับสามารถให้ชิมได้ด้วยนะครับแม่ผมจึงขอชิมเลยนะครับเป็นไงครับแม่อร่อยไหมครับอ่าแม่ผมตอบว่าอร่อยนะครับนี่ครับลูกชิ้นยักษ์ก็ทำกันใหม่ๆสดๆแบบนี้เลยนะครับ ผมก็อดใจไม่ไหวครับเลยต้องอุดหนุนมาหนึ่งถุงนะครับผมแต่หนึ่งถุงของผมก็จะเป็นลูกเล็กๆนะครับนี่ครับ ลูกชิ้นยักษ์นะครับผมอ่าร้านอิสลาลูกชิ้นบิ๊กนะครับใครที่ผ่านไปผ่านมานะครับที่มาแวะตลาดสามชุกกันนะครับก็สามารถมาอุดหนุนกันได้นะครับ น้ำจิ้มรสเด็ดนะครับลูกชิ้น อร่อยมากๆเลยนะครับ ก่อนกลับนะครับผมก็ขอแวะซื้อทอดมันอีกสักหนึ่งถุงนะครับ สำหรับใครที่ผ่านไปผ่านมานะครับก็สามารถมาแวะเดินเล่นมาแวะเดินซื้อของกันได้ที่ตลาดร้อยปีอำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีกันได้นะครับพ่อค้าแม่ค้าน่ารักทุกๆคนเลยนะครับผมวันนี้ผมคงต้องขอลาทุกคนกันไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ